จากเด็กสอบตกสู่ราชาเพลงเอเชีย กันยายนปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อโจเจียหลุน หรือที่เรารู้จักกันดีว่าเจโช ดันสอบเอ็นไม่ติด ใช่จ้า สอบตก แต่แม่ไม่ปล่อยให้ลูกนั่งจ่อย แม่ไฟเก่งกว่าใคร รีบส่งลูกชายไปสมัครรายการประกวดร้องเพลง Super New King ที่พิธีกรคือพ่อใหญ่อูจงเซียนนั่นเอง แต่ปัญหาคือเจเราน่ะขี้อายระดับเทพ ไม่กล้าร้องออกไมค์ เลยลากเพื่อนซี้ไปสมัครแข่งด้วยกัน โดยเพื่อนเป็นนักร้อง ส่วนตัวเองขอเป็นแค่พนักงานดีดคีย์บอร์ดเบาๆ อยู่ข้างๆ แล้วไงล่ะ ไม่รอดจ้า ตกรอบตั้งแต่ยังไม่ถึงไหน แป๊บเดียวก็โดนคัดทิ้งเรียบร้อย แต่โชคชะตาแม่งโคตรมีหู เพราะแม้เสียงร้องจะไม่ได้เข้าตากรรมการ แต่เจดันเขียนโน้ตเพลงไปส่ง โน้ตเพลงธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ลายมือแม่งเนียบมาก เรียบร้อยสวยปังไม่ไหว ในวันที่กรรมการเจอแต่ผู้เข้าแข่งหน้ามันๆ มาเต็มความอยากดัง แต่แต่งโน้ตไม่ได้เรื่อง มีอยู่คนเดียวที่เขียนอย่างกับจะส่งครู คือเจโช หมวกแก๊ปโน้มต่ำ ชายผู้ไม่คุยเยอะ แต่ใจแม่งโคตรจริงจัง อูจงเซียนเห็นแววทันที เลยดึงเจเข้าไปทำงานในบริษัทตัวเอง เป็นผู้ช่วยด้านดนตรีแบบไม่ต้องประกวดให้เสียเวลา ตอนนั้นเจเพิ่ง สิบแปด ปี เจอจังหวะชีวิตปังๆแบบนี้ก็แทบกระโดดเต้น รู้สึกเหมือนได้กิ่งมะกอกจากเทพเจ้าเอง แต่โชคชะตามักแจกบัตรผ่านให้แค่บางคน คนที่เหลือต้องดิ้นให้สุดเท่านั้นถึงจะรอด เจอยู่ในสตูดิโอเกือบ สอง ปี อายุย่างเข้า ยี่สิบ ปีแล้ว ก็ยังไม่มีใครให้ร้องเองสักที เขาเขียนเพลงวันละเป็นสิบสิบเพลง บางทีก็ป่วยเลย เพราะไม่มีเงิน ขนาดกินข้าวยังแทบไม่ไหว กางเกงยังต้องสลับใส่กับเพื่อนรัก หลิวเกิงหงอีกต่างหาก แต่ถึงลำบากยังไง เจก็ยังเขียนต่อ เพลงที่เขาแต่งตอนนั้น หลายเพลงดันโดนเทแบบไม่ไหวหน้า เช่น เขออ้ายหนุ่ยเริน ผู้หญิงน่ารัก แต่งให้อูจงเซียนแต่ไม่ผ่าน ชวงเจียกุ้น กระบองคู่ แต่งให้จางหุยเมฆก็ไม่เอา หยันเล่ยจิ๋วเต่า น้ำตารู้ดี ส่งให้หลิวเต๋อหัว พี่หลิวก็บอก มันคืออะไรวะ น้ำตารู้ แล้วก็บ่ายจ้า อูจงเซียนถึงกับปวดหัวหนัก จัด Ultimate Mission ส่งท้าย งี้มะเจ๊ ถ้าเองแต่งมาได้ ห้าสิบ เพลง เดี๋ยวพี่เลือกให้เองสักเพลง ถ้าแต่งไม่ได้ก็ไปหาทางอื่นแล้วว่ะ เจโชไม่พูดเยอะ วิ่งไปซื้อบะหมี่กึ่งสองลัง น้ำเปล่าอีกหนึ่งลัง แล้วขังตัวเองในสตูดิโอ สิบ วันเต็มๆ แบบไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน เขาเคยพูดว่าศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือความอาย ส่วนความสำเร็จก็คือความหัวรั้นนั่นแหละ โปรดิวเซอร์อย่างหยางจุ้นหลงยังพูดเลยว่า เจน่ะไม่ใช่พวกเอาแค่นี้ก็พอ เขาคือพวกถ้าอย่างไม่เป๊ะอย่าเพิ่งมาโชว์ ทุกเม็ด ทุกจุดคือคิดหนักหมด เขาโคตรแคร์ภาพลักษณ์ตัวเองสุดๆ ในที่สุดบริษัทก็ตัดสินใจให้เจโชได้เดบิวต์จริงจัง ตุลาคมปีนั้น อัลบั้มแรกในชีวิต เจก็ได้วางขายอย่างเป็นทางการ
หลังจากอัลบั้มเปิดตัวเจวางแผงได้ไม่นาน พอถึงตรุษจีนเท่านั้นแหละ โลกแม่งเปลี่ยน เพื่อนรักหลิวเกิงหงเล่าว่า พอตรุษจีนผ่านไปยังไม่ทันกินส้มหมดลูก เพลงของเจก็เริ่มดังกระหึ่มทั่วถนน เสียงเจโชแทบจะกลายเป็นเพลงชาติย่อยๆ ของไต้หวันช่วงนั้น แค่ข้ามปีก็กลายเป็นเพลงประจำร้านชานมไข่มุกทุกเจ้า พอบริษัทรู้ว่าอัลบั้มขายดีชิบหาย แทบจะวิ่งตีลังกากลับออฟฟิศ รีบพิมพ์ซีดีล็อตใหม่แบบไม่หยุดมือ ถึงขนาดต้องเปลี่ยนหน้าปกให้เท่ขึ้นอีกนิดเพื่อขายได้เยอะขึ้นอีก ยอดขายทะลุไปกว่า สามแสน แผ่น แล้วก็ไม่หยุดแค่ตรงนั้น เพราะมันพาเจโชพุ่งขึ้นไปสู่สายตาชาวโลกอย่างจริงจัง และลากเขาไปถึงเวที Golden Melody Awards ในปีถัดไป งานที่เรียกได้ว่าซุปเปอร์โบว์แห่งวงการเพลงจีน ปีนั้นโคตรเดือด ตัวเป้งทั้งนั้นที่ขึ้นเวที หวังเฟย หน้าอิง จางหุยไม่ คือเอาเป็นว่าใครดังยุคนั้นอยู่ครบหมด เวทีสะท้อนแสงวิ้งวิ้งจนแสบตา นักข่าวก็ยิงแฟลชไม่หยุดเหมือนคิดว่ากำลังถ่ายอเวนเจอร์ส เจ เด็กใหม่สุดขอบเวที นั่งเกรงอยู่มุมมุมกลางห้อง กลืนน้ำลายรัวๆ ลุ้นจนจะขาดใจ สุดท้ายกลั้นไม่ไหว แอบกระซิบพี่ใหญ่อูจงเซียนแบบกล้าๆกลัวๆ เฮีย ถ้าผมได้รางวัล เฮียจะซื้อมอไซค์ให้ผมไหมอะ ที่ถามเนี่ย เพราะก่อนหน้านี้มอไซค์ของเขาโดนขโมยไป แล้วไอ้เจก็เป็นเด็กบ้ามอไซค์สุดหัวใจ ถามต่อด้วยความหวังว่าเฮียจะใจดี เอาแดงๆนะ ไอ ซี แปดแปดหก รุ่นนั้นเลย และแล้วถึงช่วงประกาศรางวัล เวทีไฟสาด เสียงปรบมือดังเปรี้ยง แล้วอยู่ๆทั้งลั่วต้าหย และอูไปก็ประกาศชื่อเขาพร้อมกัน โจเจียหลุน เจโช เอาแม่เจ้า เด็กน้อยจากอัลบั้มแรก แม่งโคตรรุ่นใหญ่หมดเวที คว้าอัลบั้มภาษาจีนยอดเยี่ยมไปครองเฉย ตอนขึ้นเวทีบอกเลยว่างานนี้ไม่เดินแบบสุภาพ เจกระโดดข้ามขั้นบันไดพรวดขึ้นไปตรงกลางเวที เหมือนโดนสั่งให้speedrun รับรางวัล สูทที่ใส่ก็ใหญ่ไปนิด ดูเหมือนหยิบผิดมาจากร้านเช่า สูทไม่พอดี แต่หน้าแม่งโคตรมีความสุข พูดบนเวทีแบบคนเพิ่งเคยถือไมค์ต่อหน้าคนเป็นร้อย พูดตะกุกตะกัก พอประกาศจบ แม่งกระโดดลงไปเล่นน้ำในบ่อประดับเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ คนอื่นมองว่าเจดูเปิ่นเปิ่นซื่อๆ แต่อีเจแม่งมีความสุขสุดชีวิต รางวัลแรกในชีวิตเขาได้มาในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นการบอกลา ยี่สิบ ปีที่เต็มไปด้วย สอบตก เพลงโดนเท มอไซค์โดนขโมย กางเกงต้องยืมเพื่อนใส่อย่างเป็นทางการ แล้วพี่อูจงเซียนก็ทำตามสัญญา มอบกุญแจมอไซค์ให้ในวันนั้น ชีวิตเจเหมือนได้รีเซ็ตเครื่องใหม่ พร้อมเริ่มเกมในโหมดเทพทรู แต่นี่แค่ของเรียกน้ำย่อยเท่านั้น หลังจากวันนั้นเขาคว้าไปทั้งหมด สิบห้า รางวัล Golden Melody Awards กลายเป็นศิลปินที่ได้รางวัลเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้ฟังที่เคยฟัง Simple Love กับคิลิชางกลิ่นมะลิตอนเป็นเด็กๆ ยังเปิดฟังจนตอนนี้มีลูกมีเมียแล้ว เพลงก็ยังติดหูไม่มีตกยุค แล้วคำถามสำคัญคือ เจโชทำไมถึงดังได้นานขนาดนี้วะ คำตอบที่หลายคนอาจยังไม่รู้ นอกจากพรสวรรค์ด้านดนตรีที่ล้ำยุค เขายังเป็นคนที่โคตรมีของในเรื่องนิสัยและจิตใจ ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าคุณปู่ของเจ โจซั่นเหวิน เคยเป็นสายลับพรรคคอมมิวนิสต์จีน สมัยอยู่ฝูเจี้ยน และเคยปกป้องคนฝ่ายก้าวหน้าในช่วงสงคราม อาจจะเพราะอิทธิพลจากสายเลือดนักต่อสู้แบบนี้ เจถึงยืนหยัดอยู่ในวงการดนตรีเกือบ ยี่สิบ ปี ไม่ใช่แค่ทำเพลงเพราะ แต่ยังทำงานสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้แค่เป็นศิลปิน แต่เป็นคนที่ใช้เสียงกับหัวใจทำให้โลกดีขึ้น
ปี สองพันแปด เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวใหญ่ที่เหวินชวนในจีน เจ็บหนักระดับชาติ เจโช ไม่รอให้ใครมาชวน ไม่รอพิธี ไม่รอไวรัล เปิดบัญชีโอนก่อนใครแบบไม่พูดเยอะ หนึ่งล้านบาทจีน โอนสดสด หลังจากนั้นก็ยังไม่หยุดนะ เขาร่วมมือกับทั้งองค์กรกาชาด ช่องทางส่วนตัว และอีกสารพัดมูลนิธิ เพื่อระดมทุนช่วยเหลืออย่างจริงจัง รวมยอดที่เขาบริจาคไปทั้งหมด ทะลุ สี่สิบสอง ล้านหยวน ประมาณ สองร้อยสิบ ล้านบาท จนกลายเป็นศิลปินที่บริจาคมากที่สุดในไต้หวัน แต่ความปังยังไม่จบที่เงินบริจาค ตั้งแต่ปี สองพันเก้า เจบริจาคทุกปีเพื่อช่วยเด็กๆที่อยู่ตามภูเขาห่างไกลในจีน ปีละ สามร้อย คน จนถึงตอนนี้มีเด็กที่ได้ทุนของเจไปแล้วมากกว่า สามพันสองร้อย คน และยอดรวมเงินบริจาคพิเศษอีกกว่า ห้า ล้านหยวน ปี สองพันสิบสี่ เขาลุยลงพื้นที่ด้วยตัวเอง ไปเยี่ยมโรงเรียนหวังให้เด็กมีอนาคตในพื้นที่ห่างไกล ไม่ใช่แค่โอนไว แต่ไปให้แรงบันดาลใจถึงที่ อยากให้เด็กๆเห็นว่าคนธรรมดาก็เปลี่ยนโลกได้ ถ้าไม่ลืมว่าทำเพื่อใคร แต่รู้ไหม เรื่องทั้งหมดนี้ สื่อไม่ได้เคยลงข่าวเลย เพราะเจไม่เคยพูดออกสื่อ ทุกอย่างเพื่อนสนิทอย่างหลิวเกิงหงเป็นคนเล่าออกมา เจบอกไว้เสมอว่าทำดีไม่ต้องโฆษณา ถ้าโฆษณามันก็ไม่ใช่ของจริงแล้ว นอกจากเรื่องเงิน เจก็เข้าใจดีว่าเขาเป็นคนของสังคมที่มีอิทธิพล แฟนคลับของเขามีตั้งแต่รุ่นเด็กยันรุ่นป้า เจเลยให้สัมภาษณ์กับรายการเมี่ยนตุ้ยเมี่ยนว่า ตอนแต่งเพลงผมจะคิดเสมอว่ามันส่งผลยังไงกับคนฟัง ไม่ใช่แค่เพราะหู เขาชอบเพลงฮิปฮอปฝรั่งนะ แต่เขาไม่อินกับเนื้อหาประเภท เซ็กส์ โซ่แวววาว ปืนกล และรถเบนซ์ เจเลยเลือกที่จะเอาความอบอุ่นไปแทนที่ความกร่าง เพลงของเขาเลยมีแต่พลังบวกอย่าง ทิ้งมาหมาตะว่า ฟังแม่นะลูก วอหนิว หอยทาก เพลงกำลังใจสำหรับคนที่รู้สึกช้าแต่ไม่หยุด เต้าเสียง กลิ่นข้าว เพลงที่ทำให้ทุกคนคิดถึงบ้านกับวันที่ยังมีแม่อยู่ข้างๆ เพลงเจไม่ได้แค่เพราะ แต่แม่งโดนใจแบบไม่รู้ตัว ฟังตอนเด็กไม่เข้าใจ ฟังอีกทีตอนโตแล้วน้ำตาไหลเฉย บางคนอาจมองว่าเพลงมันก็แค่เพื่อความบันเทิง ไม่จำเป็นต้องแบกภาระทางสังคม หรือความรับผิดชอบอะไรขนาดนั้น แต่เจโชไม่คิดงั้น เขาเชื่อว่าเสียงเพลงสามารถเปลี่ยนโลกได้ และเขาก็ใช้มันเปลี่ยนคนทั้งรุ่น แต่เดี๋ยวก่อน พี่เจของเราก็ไม่ได้ขรึมตลอดเวลานะเว้ย วันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เจตัดสินใจลง TikTok เวอร์ชั่นจีน ดูยินแบบเท่ๆ ตั้งชื่อบัญชีว่าโจถงเฉือ นักเรียนเจโช พร้อม Verify ว่าเป็นศิลปิน เปิดบัญชีไม่ถึง ห้า ชั่วโมง Follow ทะลุ ห้า ล้าน ผ่านไปแค่ สี่ วัน ทะลุ ยี่สิบ ล้าน ลงคลิปแชร์ชีวิตแบบหมดเปลือก เล่าความรักตอนเด็ก การแต่งเพลง ความล้มเหลว การคว้ารางวัล การเล่นหนัง ยันความฝันตอนโต ตั้งแต่เด็กเนิร์ดในกล้องขาวดำ ถึงวัยรุ่นที่กอดกีตาร์แต่งเพลง จนถึงวันนี้ที่ยังมีประกายในตาไม่เคยหาย เขาเป็นเหมือนเพื่อนในวัยเด็กที่โตมาด้วยกัน และยังอยู่กับเราจนถึงวันนี้ ผ่านเพลง ผ่านเรื่องราว ผ่าน TikTok ไม่ว่าคุณจะเคยฟังเขาตอนไหน เขายังอยู่ข้างๆเสมอ